สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนขับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา ซุปหน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ซุปหน่อไม้ใส่พริกจีใส่หอมหมิ่นใส่งาจังหน่อยปะบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง แบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปก็ก็บ่ได้กินนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้วจัดให้พี่น้องนะครับผักจากสวนทุกอย่างเลยพี่น้องเบิ่งบักแข้งบักแข้งไอ้แข้งขมแบบแบบเขาเอิ้นว่าจังไดแบบขมอ่ากับแข้งแบบบักเขือพวง <laughs> จังไดเอิ้นบักเขือพวงบักแข้ง <laughs> ผักอันซี่สร้างนะครับผักซี่สร้างเนี่ยผักซี่เนี่ยผักกระถินผักแป้นเอากับผักหนอกนี่พี่น้องใส่ตัวนี้ครับหอมหมิ่นกับผักหัวเสือนำมามาบ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้องข้าวเหนียวไว้ลุ่มมาเด้อพี่น้องเด้อบ่ลมแห้งปานใดครับมื้อนี้บางมื้อลมบางมื้อบ่ลมเช้าลมบ่ายงดก็มีฮึมาแซ่บๆนำบ่าวท้าวพี่น้องใส่เป็นกลางเลยบ่าวท้าว <laughs> เกลือจากสวนแม่บ่าวท้าวอืมอืมนะอืมอืมเข้ากันดีพี่น้องอืมเว้าเรื่องลมมาแล้วบัดนี้ เบิ่งใส่กับผักกระถินหิมหัวพุ่นน่ะ มันเป็นจั่งใด โอ้ ถืกบักพริกหน่อยเดียวกับหน่อไม้พี่น้อง ถามว่ามันเป็นจั่งใด มันไปนำกันหลังห่าง <laughs> อืม อืม เพิ่มความหอมอีก อืม ใบหัวเสือ เอิ้นคือกันอยู่พี่น้อง อืม ผักชีช้างยามนี่เป็นจั่งใด โอ้ ใส่กับพริกชี้ช้างเข้าท่ากัน มีน้ำซดนำไหม เฮ็ดว่ามันแกงโลด <laughs> อืมต้องส่วน ผักช่วงนี้ปลูกกำลังงาม อืม ยังกวางเอเล่เด้อพี่น้อง อืม โอ้หน่วยนี้คือเผ็ด <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าวิธีสังเกตบักเขือว่า มันอ่อนบ่อ่อนให้เพิ่งเบิ่งอันนี้มันพี่น้องอันแหลมๆเนี่ยเพิ่นว่าถ้ามันอยู่ต่ำแสดงว่ามันอ่อน ถ้ามันอยู่สูงแสดงว่ามันแก่เอ้าหน่วยนี้อยู่สูงบ่พี่น้องเอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม หน่วยนี้อยู่ต่ำ <laughs> แก่เด้อนี่ เอ้าหน่วยนี้อยู่สูง อืมเริ่มแก่ อืม ทฤษฎีนี่ได้แต่ไสมาเนาะบัดนี้ <laughs> เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง ความแซ่บเนาะความแซ่บคือความหิวล่ะพี่น้อง พี่น้องบางท่านก็ มักอาหารแบบ มันคือว่าเนาะ ต่างคนเคยเคยกินเอ้า คือบ่าวเฒ่าไปกินผัดกินทอด มุนท้อง เออ โอ้ ตอนนี้ <laughs> อืม อืมเอาผักแป้นมาลองมึงล่ะ เอาไปหยุดกับไอ้ตำหุ่งเพิ่นว่า พอดีเพิ่นว่า อืม ได้ได้อีกเมนูหนึ่งพี่น้องที่แซ่บก็คือซุปมะเขือเนียนมะเขือมะเขือนี่พี่น้องเอาไปเนียนกับแซ่บเพื่อนบ่าวท้าวเคยเห็นให้พี่น้องเบิ่งแล้วเขาจัดอยู่อืมยอดมันผักมิ้นเอาไว้อืมพันใส่กับผักหัวเสือบัดนี้โอ้ยอืมข้าวใหญ่อืมยุบยากอยู่ตัวนี้ ซุปเส้นพริกจี แซ่บเด้อพี่น้อง อืมกัดบักพริกหน่วยใหญ่มาหั่น คือจวดคักแต่บัดนี้ อืมพริกขึ้นมา ออกงาม อืม อืมคือเหนียว มันคือคืนใช่บ่ โอ้ <coughs> ว้าสมัครทำไม เบิ่งพุ่นน่ะ อืมเผ็ดขึ้นมาหินๆเลย ผักหลายอย่าง ช่วงนี้ ผักหม่องใดก็งามพี่น้อง อืม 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 เอาอีกคำก่อน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> มันมาลัดกันเนาะ โอ้แซ่บครับ มีน้ำมันแตง โอ้ย เมนู บ่ได้กินโดน จักมันว่าแซ่บหรือมันว่าหิวพี่น้องเรียบร้อยเลย <laughs> โอ้ผักจากสวนใส่กับซุปหน่อไม้สุดยอดอีหลีพี่น้อง เอาฝากตอนพี่น้องนะครับพี่น้องเพิ่นก็ขอมาอยู่นะครับจัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็หลายๆเมนูนะครับที่บ่าวท้าวบ่ได้มีโอกาสจัดให้นะครับหรือว่าอาจจะหาบ่ได้ นะครับ พี่น้องว่า หาแนวแปลกๆมากินให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น อย่างเช่นอ่าอย่างเช่น อิหยังล่ะต้มงูสิงว่าซั่น บางว่าซั่นบ่ได้ครับพี่น้องพวกนี้ <laughs> เพิ่นอนุรักษ์ตัวนะครับเพิ่นอนุรักษ์แล้วก็บ่หาหาบ่มีครับหายากนะครับอย่าว่าเถอะเนาะพี่น้องเนาะมันแปลกอยู่แต่ว่ามันมันผิดเพิ่นนะครับเฮาก็บ่เอามา ก็เอาซ้ำที่ หาได้นะครับเอาซ้ำที่ พี่น้องเพิ่นกินทั่วไปนะครับก็มีนี่แหละอาหารบ้านๆแน่ลงทะเลแน่นะครับ จุเนื้ออ่าแล้วก็อิหยังล่ะหลายๆอย่างล่ะเอาเนาะพี่น้องหาแปลกๆมากินว่าซั่นแนะนำบ่าวท้าวมา <laughs> ที่มันผิดเพิ่นนะครับ มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ฝากพี่ต้อนน้องนะครับสู่ขู่สู่คนนะครับสู่หม่องสู่บอนเนาะอ่ารักษาสุขภาพด้วยพี่น้องเด้ออากาศเปลี่ยนลมแห้งลมหนาวนะครับตื่นมายามมื้อเช้าเย็นยามคืนก็เย็นนะครับมาก็เว้นผัดร้อนนะครับแล้วก็มีลมนำบางเทื่อก็เงียบอ่าเอาเอาตึงอึงอึงตึงนะครับเป็นตึงตึงเอาก็รักษาสุขภาพนะครับสู่ขู่สู่คนเอาคลิปนี้นะครับฝากพี่ต่อน้องสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับมากะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ